สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับแม่หมูคิทเช่นจะพาเพื่อนๆออกนอกครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พาไปเดินตลาด ตลาดที่ว่านี้ก็คือตลาดถนอมมิตร ซึ่งอยู่แถวๆย่านวัชรพลนั่นเอง จำได้นะครับว่า เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย พ่อหมีเอง กับแม่หมูเนี่ย ก็เคยนะครับพาเพื่อนๆมาชมตลาดแห่งนี้กันแล้ว แต่ว่าครั้งนั้นนี่ถ่ายไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเดินในโซนที่ขายพวกผักผลไม้นะครับ แล้วก็ พวกอาหาร แห้งอะไรต่างๆ แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นแนว street food นะครับ ที่ตลาด ถนอมมิตรเนี่ย เขาก็มี โซนที่ว่านี้ขายหลากหลายเลยทีเดียววันนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินชมกันนะครับ ว่ามีร้านที่เขาขายอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ขายปาท่องโก๋นะครับ เรียกได้ว่า นักช้อปนักชิมเนี่ยสายกินทั้งหลายเนี่ย มาเดินที่ตลาดถนอมมิตรรับประกันไม่ผิดหวังร้านนี้ก็เป็นพวกลูกชิ้นไส้กรอกต่างๆนะครับ บางร้านวันที่ แม่หมูคิทเช่นไปเดินในวันนั้นก็ มีปิดบ้างนะครับเป็นบางร้านนี่ก็เป็นลูกชิ้นนะครับ ราคาไม่แพงครับร้านนี้น้ำจิ้มเขาก็อร่อยอยู่ชื่อร้านพรรุ่งเรืองครับ ไม้ละ6 บาท เมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าจะขายอยู่ไม้ละ5 บาท ข้าวของช่วงนี้ก็ขึ้นนะครับ ตามสภาพเศรษฐกิจ ที่ต้องบอกว่าเราอยู่ในยุคเงินเฟ้อนะครับเงินไม่มีค่า เงินมีค่านะครับแต่ว่าข้าวของเนี่ยมันก็แพง ร้านนี้ขายไก่ย่างเขาสวนกวางครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะหยิบจ่ายใช้สอยอะไรนี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของสภาพเศรษฐกิจ มีน้อยต้องใช้น้อยครับ มีมากก็ต้องใช้แบบไม่ถึงกับน้อยนะครับใช้กลางๆพอแล้วก็เป็นร้านไก่ย่าง5 ดาว ร้านนี้ขายขนมปังนะครับ ตลาดถนอมมิตรเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ขึ้นชื่อชื่อดังอีก ตลาดหนึ่งนะครับ ที่ คนที่อยู่ละแวกวัชรพลสุขาภิบาล 5ถนนเทพรักษ์ตัดใหม่หรือว่า อยู่รามอินทราเองก็ดีเนี่ย มักจะชอบมาเดินนะครับจับจ่ายใช้สอยกันโอ้ร้านรวงนี่ถ้า ให้เดินนับกันจริงๆแล้วก็ ต้องบอกเลยว่ามีหลายร้อยร้านครับสำหรับที่นี่ ปลาหมึกร้านนี้เด็ดนะครับนี่บอกเลย ไข่ของเขาเป็นไข่แท้ครับ ราคาแม้จะออกค่อนข้างที่จะสูงหน่อยแต่ว่าสินค้าร้านนี้เขา มีคุณภาพครับเพื่อนๆ <coughs> ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ คลิปนี้นี่ พ่อหมี ใช้วิธีการมาลงเสียงเอานะครับ พาเดินชมกันไปเรื่อยๆเลยว่ามีอะไรขายกันบ้าง วันที่พ่อหมีไป เนี่ย ก็เรียกว่าเดินทั่วนะครับในส่วนของโซนที่เป็นในส่วนของ streetfood อาหารการกินเนี่ย ตรงนี้ขายไก่ต้มน้ำปลาครับ ตลาดถนอมมิตรนะเป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับที่พ่อหมีกับแม่หมูเองเนี่ย ชอบไปเดินจับจ่ายซื้อของนะครับ ทั้งพวกผักต่างๆหรือว่า เนื้อสัตว์ต่างๆวัตถุดิบที่นำมาใช้เวลาทำคลิป ทำอาหารนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปช็อปที่ตลาดถนอมมิตร กับอีกตลาดหนึ่งนะครับนั่นก็คือตลาดอเงินนั่นเอง ไปอยู่ประมาณ2ตลาดนะครับเพราะว่า บ้านของพ่อหมีกับแม่หมูเนี่ย ไปอยู่ละแวก สุขาภิบาล 5 นั่นเอง ของกินหลากหลายมากเลยนะครับเรียกว่า ไม่ว่าคุณนึกอยากกินอะไรเนี่ย ถ้าลองได้มาเดินที่ตลาดถนอมมิตรเนี่ย รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ร้านนี้ชื่อร้านเขาก็แปลกดีเนี่ยร้องบอกเฮีย ไอ้พวกหมูนะครับ หมูทอดต่างๆ นี่ก็เป็นร้านขนมอีกร้านหนึ่งครับ ไฮปังเบเกอรี่ ซอยที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย ก็จะมีร้านทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายและขวา ทีนี้เดี๋ยวพาชมทางด้านขวาไปก่อน วันนี้จะพาเดินทั่วเลยครับเพื่อนๆได้ชมกันอย่างจุใจอย่างแน่นอน นี่ก็เป็น ขนมนึงครับอันนี้เป็นข้าวแตนนั่นเอง พ่อค้าแม่ขายที่นี่อัธยาศัยดีครับ ร้านนี้ขายยำแหนม ยำแหนมก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยแล้วก็ชอบรับประทานกันอันนี้เป็นตับไก่แล้วก็ มีปลาดุกย่างนะครับเพื่อนๆ ร้านขายข้าวก็มีครับ มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ นี่ก็เป็นร้านที่เขาขาย เต้าหวยนมสดน้ำเต้าหู้ต่างๆ อันนี้เป็นร้านเจ๊เพน นี่ก็เป็นร้านที่ขายข้าวอีกร้านหนึ่ง สะดวกสบายนะครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าไม่อยากหุงข้าวรับประทานเองเนี่ยก็ซื้อเป็นถุงไปรับประทาน ถุงละ5 บาทเท่านั้น บางทีการซื้อข้าวไปหุงเองเนี่ย ไหนจะเปลืองไฟ ไหนจะเสียเวลาต้องรอข้าวสุก ที่สำคัญข้าวสารทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ราคาแพงๆไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ราคาถูกๆ การซื้อข้าวถุงไปทานเนี่ยสะดวกสบาย อันนี้ก็เป็นร้านขายอาหารอีสานนะครับ น้ำตก ส้มตำ ลาบปลาดุก ลาบหมู มีทุกอย่างครับร้านนี้ นะครับ ร้านนี้ ที่เด็ดอีกร้านหนึ่งเลยของตลาดถนอมมิตร ร้านนี้ก็ขายเนื้อนะครับ เมนูของเขาจะเป็นเนื้อ ร้านเขาก็จะมีมัสมั่นเนื้อนะครับ มัสมั่นไก่ เนื้อแดดเดียวครับ เนื้อทอด มีตับทอดนะครับ แบบเป็นไม้เสียบเขาก็มี <coughs> ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้ซุ้มเสียงไม่ค่อยดี อาจจะเป็นเพราะโดนฝนนะครับ เพราะหมีโดนฝนมานิดหน่อย อันนี้ก็เป็นสลัด แล้วก็เป็นพวก ข้าวหมกไก่ครับร้านนี้ มีซุปไก่ด้วย เป็นร้านอิสลามนะครับ อาหารฮาลาล นี่ก็เป็นร้านขายพวกขนมต่างๆ ร้านนี้ขายยำครับ ยำตีนไก่นะครับ ก็ยำหลากหลายเมนู ยำมาม่า พ่อค้ากับแม่ค้ากำลังสารวนทำให้ลูกค้าอยู่ในร้านนี้ ราคาของ ตลาดถนอมมิตรเนี่ยนะครับก็อยู่ระดับกลางๆนะครับ ไม่ว่าสูงจนโดดเกินไปเหมือนบางตลาดนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า ราคาจะ ถูกนะครับ ต้องบอกว่าราคาออกกลางๆครับสำหรับ ร้านรวงที่ขายอยู่ที่ตลาดถนอมมิตรเนี่ย นี่เป็นร้านขายข้าวแกง ของเขาก็มีหลากหลายเมนูนะครับร้านนี้ ครบจบที่เดียวครับ ตลาดถนอมมิตรเนี่ย นอกเหนือจากอาหารการกินแล้ว ทั้งของสดของแห้งก็จะมีพวกเครื่อง อุปโภคด้วย มาอยากได้อะไรนี่ไม่ผิดหวังแน่นอน มีสินค้าเบ็ดเตล็ดขายเยอะเลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีพวกร้านทำผม ร้านทำเล็บ ร้านขาย ร้านซ่อมโทรศัพท์ เรียกว่าสารพัดที่จะมีขายเลยนะครับ อันนี้ก็ร้านข้าวแกง ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของ แต่ละคนนะครับ ว่าชอบทานอาหารในสไตล์ไหนในรูปแบบไหน ความอร่อยนี่ก็ต้องมาพิสูจน์กันเอง แต่ว่าหลายๆร้านที่พ่อหมีกับแม่หมูเคยซื้อมารับประทานเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ สำหรับสินค้าที่อยู่ที่ ตลาดถนอมมิตรเนี่ย หลายๆร้านทุกวันนี้นะครับ เขาก็จะรับทั้งเงินสดแล้วก็ใช้วิธีสแกนจ่าย ร้านนี้ขายแมลงนะครับ ไส้กรอกอีสานก็มี เห็นแมลงแล้วก็นึกถึงเพลงในยุค 90 นะ แมลงตัวนั้นตัวนี้มันเยอะมากมาย จำได้หรือเปล่าเพลงนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะทาทายังนะ ถ้าผิดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วย อันนี้เป็น เมนูผัดกะเพรานะครับ ร้านนี้ก็ขายผัดกะเพรา ทานง่ายนะครับเมนูนี้ ห่อไป 35 บาทเท่านั้น มีกะเพราไก่ มีกะเพราหมู ทาโกยากิก็มีนะครับ ใครที่ชอบ อาหารญี่ปุ่นเมนูนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกนะครับ ออกซ้ายออกขวา เดี๋ยวก็มีภาพไปเดินด้านซ้ายก่อน ร้านนี้ขายขนมบ้าบิ่น ขนมเบื้องนะครับ แม่ค้าก็กำลัง หยิบขายให้กับลูกค้า ขนมบ้าบิ่นนี่ก็เป็นอีกขนมหนึ่งนะครับที่ขายดี นี่ขายไอศกรีม งาดำไอศกรีมมะพร้าวนะครับ มีหลายรสให้เลือกเลยทีเดียว ไม่ใช่ว่าเฉพาะ ไอศกรีมกะทิหรือไอศกรีมมะพร้าวเท่านั้น ก็เป็นข้าวนะครับ คนถือว่า เดินเยอะอยู่นะครับเพราะว่า ทะลุไปข้างหน้านะก็เป็น Family Mall นั่นเองร้านนี้ขายปลานะครับ ปลาทอดปลาช่อน ปลานิล เนี่ย ปลาส้มก็มีปลาส้มก็มีจุ่ม ที่ร้านเจ๊ปลาปลาทอดนั่นเอง นี่ก็เป็นเมนู ข้าวกล่องจริงๆแล้วมีหลากหลายนะครับ
มีครับพี่รวมเลยรวมทุกอย่าง มีหมูเบคอนไก่หมูทอดไก่ทอดรวมทุกอย่างเลย100 เดียว
เดินตลาดถนอมมิตรนี่ ไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับ ถ้าซื้อไปรับประทานเยอะๆนี่ก็ อ้วนแน่นอน อันนี้ก็เป็น ผัดไทย
ไอปลาถังกลางหมดยัง
กับพริกอบเส้นนะครับร้านนี้ รสผัดเสร็จ พร้อมเสิร์ฟ มีหมี่กรอบด้วยครับ
ว่าไอ้ ราคาน้ำเงินมันว่างใช่ไหมล่ะ
ร้านนี้ก็เป็นร้านห่อหมกครับห่อละ10 บาทเท่านั้น
เอายังไงพรุ่งนี้เราต้องย้าย
กระทงละแค่10 บาท มีใบยอมีใบโหระพานะครับ
แล้วก็ที่เหลือเราก็ใส่ไว้ในนั้น
รสชาติใช้ได้ครับร้านนี้
ใส่ในนั้นแล้วไปขาย
มีเคยรับประทานแล้ว
เอาดองต้นดีๆนะดองเหมือนเราดองปกติอ่ะ
มีกะหล่ำปีด้วยครับ ทำกันใหม่ๆสดๆด้วยกันว่า
พรุ่งนี้เรายังไงดองก็ต้องย้ายอยู่ดี
นึ่งกันที่ร้านเลย
ครับป๋า
นึ่งเสร็จพร้อมขาย
จะหลับเท่าไหร่
ร้านรวงที่เขาขายอยู่ที่ตลาดถนอมมิตรเนี่ยก็จะไม่ได้ตั้งประจำนะเพื่อนๆ เขาจะสลับหมุนเวียนเปลี่ยนล็อกกันไปไม่ได้ว่าประจำอยู่ตรงล็อกนั้นล็อกนี้โดยตลอด โดยเฉพาะในส่วนของโซนนอกนะครับ แต่ถ้าโซนกลางที่เมื่อสักครู่ว่ามีพาเดินเนี่ยอันนั้นก็จะอยู่เป็นประจำเลย แต่มุมเนี้ย ก็จะสลับกัน ร้านนี้ก็ขายพวกต้มเครื่องในโอ้น่ารับประทานนะนี่ สายเครื่องในบอกเลยว่าห้ามพลาด มีตับมีม้ามมีไส้นะครับ มีคะน้ามีผ้าคีริ้ว ร้านนี้ขายข้าวโพดนะครับข้าวโพด โคตร ป๊อปคอร์น นี่ก็ทำกันสดๆตรงร้านเลย ขายไม่แพงนะครับถุงละ35 3ถุง100มีหลายหน้าหลายรสชาติเลยครับ ไม่ใช่หลายหน้าครับต้องบอกว่าหลายรสชาติ ลองดูราคาแล้วกันนะครับแล้วลองพิจารณาดูว่า เวลาเราไปดูหนังแล้วซื้อที่โรงหนังรับประทาน มันแตกต่างกันแค่ไหน นี่ก็เป็นร้าน แกงเขียวหวานนะ เดี๋ยวพาเดินวกกลับเลยเนี่ย ขายปลาท่องโกเมื่อสักครู่นี้ ร้านนี้ขายปลาทับทิมเผา 150 120 บาทแล้วแต่ขนาดนะครับตัวเล็กตัวใหญ่100ก็มี ที่จอดรถนะครับ แม้ว่าบางวันเนี่ย จะต้อง รอนิดหนึ่งแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นตลาดที่มีที่จอดรถ ให้บริการลูกค้าที่มาจับจ่ายใช้สอยได้เยอะอยู่ เป็นศูนย์รวมนะครับศูนย์รวม อาหารแล้วก็ของกินของใช้สำหรับตลาดถนอมมิตร ร้านนี้แซ่บอีสาน ก็เป็นเมนูอีสานอีกร้านหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นอาหารทะเลมีทะเลเผามีทะเลดองครับ มีต้มยำขายด้วย นี่ก็เป็นกุ้งเผา คลิปนี้พ่อหมีพาเดินกันแบบยาวๆเลยนะครับ นี่เป็นพวกน้ำปลาหวานกะปิหวานนี่ สายเปรี้ยวต้องไม่พลาดครับร้านนี้ มะม่วงเบา ขนมก็มีขาย บาร์บีคิว ร้านนี้ก็รับ งานนอกสถานที่ด้วย หน้าตาน่ารับประทาน ปิ้งย่างกันใหม่ๆ มีหมูมีเนื้อมีไก่นะครับ ครบจบที่เดียว มีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ด้วย ใครจะเหมาไปงานสังสรรค์งานอะไรต่างๆ ร้านนี้ขายพวกบรรดาน้ำพริกต่างๆ พริกนรก น้ำพริกนรกสลิดน้ำพริกเผา ก็มีจับ ใส่กล่องใหญ่ ปลาทูนี่ครับหน้าตาแม่ค้าเขาเปิดให้ดู แล้วก็ทานคู่กับผักต่างๆมีไข่ด้วย พาเดินย้อนกลับมานะครับในซอยกลาง อันนี้เป็น โซนด้านขวา มีขายพวกน้ำผลไม้ครับ ปั่นสมูทตี้ ร้านแฮปปี้ฟรุต แล้วก็มีข้าวโพดนะครับมีเผือกมีแห้ว โอ้โหสารพัดครับร้านนี้ ถั่วต้มก็มี หลายๆร้านเนี่ยพ่อหมีกับแม่หมูเนี่ย รับประทานแล้วนะครับที่ตลาดถนอมมิตรเนี่ย ร้านนี้ก็ขายเย็นตาโฟโบราณ อันนี้ก็เป็นสเต็กเมืองหญิง ชื่อเจ้าของร้านนะครับ ชื่อหญิง เขาเรียกว่าคุณหญิงคุณนายมาขาย ราดหน้ายอดผัก ผัดซีอิ๊วครับ ร้านนี้ก็ขายกระเพาะปลาร้านนี้อร่อยนะครับเป็นร้านที่ต้องบอกเลยว่าอร่อย กระเพาะปลากันเนี่ย เป็นกระเพาะปลาแท้ๆ ตอนที่ไปเดินนั่น คนไปเดินไม่ค่อยเยอะนะครับก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าแล้วแต่บางวัน บางวันนี้ก็คนแน่นเลย นี่ครับร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งเต้าหู้ทอดครับ มีเต้าหู้ทอดมี ข้าวโพดนะครับ ไชเท้า หลากหลายเลยน้ำจิ้มเด็ดมากครับร้านตะกี้นี้ ใส่แผงด้วยแล้วมันก็ขายไก่แดงนะครับ ไก่ย่างสีแดงๆนะครับ บอกของเขานี่เป็นสูตรโบราณ นี่ก็เป็นข้าวต้มทรงเครื่องครับ เพื่อนๆเห็นแม่หมู กับพ่อหมีพาเดินแล้วเนี่ย เพื่อนๆอยากทานเมนูไหนกันบ้างล่ะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าชอบเมนูอะไรที่เห็น อันนี้ก็เป็นกล้วยแขกมันทอดครับ ใครมีโอกาสผ่านมานะครับแถวย่านวัชรพลเนี่ย แนะนำเลยว่าให้ลองแวะลองมาเดินสัมผัสดูนะครับ ตลาดถนอมมิตรในส่วนของโซนที่เรียกว่า Street Food เราเดินเข้าไปโซนในนะครับก็มีพวกผักพวกผลไม้พวก เนื้อสัตว์ต่างๆขาย หลากหลายครับโซนใน นี่เป็นห่อหมก นี่ก็เป็นขนมเบื้องนะครับ นี่ก็เป็นร้านขายปลาอีกร้านหนึ่ง มันหมุนอยู่เลยเนี่ยน้องปลาก็หมุนเลย หมุนอาบความร้อนอยู่อาบฐานนะครับ อันนี้ขายตัวละ120 บาท อันนี้180โอ้อันนี้109ขายใหญ่สุด ช่วงไปถ่ายนะครับก็อยู่ในช่วงก่อนวัน ออกพรรษาก็มีร้านลุงเขาก็ตั้งมาบอกเพลงให้กับ ผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาลูกค้านะครับ นี่ขายไก่ทอดครับ ในคลิปนี้นะครับ แม่หมูคิทเช่นโดยพ่อหมีกับพี่ไหมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชม ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องแม่หมูคิทเช่นด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของแม่หมู อยากให้แม่หมูทำเมนูอะไรหรืออยากให้พาไปเดินไปเที่ยวที่ไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ ถ้าไปได้ก็จะไป นี่ขอลาเพื่อนๆไปก่อน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โชคดีมีชัยสุขภาพดีกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ